สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง YouTube Somma Taro คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษ อี พี พิเศษ ว่าด้วยเรื่องของต้นไม้มงคลเสริมโชคเสริมดวงของคนทั้ง สิบสอง ราศี วันนี้ถึงคิวของคนลัคนาราศีเมษนะคะ คนราศีเมษถ้าไม่ทราบลัคนาก็ใช้ดูดวงแบบราศีโดยการใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทย สำหรับใครที่ผูกลัคนาอยู่ลัคนาเมษก็สามารถที่จะฟังแบบลัคนาก็เป็นได้เนาะ เรื่องของต้นไม้มงคลน่ะปลูกไว้ให้ร่มเงา ปลูกไว้ให้ร่มรื่น แต่ในขณะเดียวกันชื่อของต้นไม้ชนิดต่างๆ ธาตุที่เกิดจากพลังงานที่ต้นไม้นั้นส่งต่อมายังตัวผู้ปลูกก็อาจจะช่วยเสริมโชคเสริมดวงเสริมบารมีสำหรับผู้ปลูกด้วยได้เช่นกัน ดังนั้นคนราศีเมษและลัคนาเมษถ้าไม่เชื่อในเรื่องนี้ก็ฟังหูไว้หูแล้วกันเพื่อความบันเทิงเพื่อความเพลิดเพลิน หรือจะหามาปลูกเอาไว้ผ่อนคลายดูแล้วสบายใจดูแล้วสบายตาก็เป็นได้ แต่ถ้าใครเชื่อแล้วแล้วชื่นชอบอะไรพวกนี้อยู่แล้วก็ลองหามาปลูกกันดูนะคะ หาง่ายๆราคาไม่แพงแน่นอนเดี๋ยวเรามาฟังกัน ใครเข้ามารับฟังรับชมแล้วอย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คนราศีเมษเนี่ยบางเรื่องก็เป็นเรื่องที่น่าสงสาร เพราะว่าเป็นคนที่ใจร้อน เป็นคนใจร้อน เอะอะเสียงดังโวยวาย คือเป็นคนที่ภาษาชาวบ้านเรียกว่าไม่ฟังอีราค่าอีรมอะไรแล้ว ขอให้วีนไว้ก่อน ขอให้ด่าไว้ก่อน ขอให้ได้โวยวายหรือว่าขอให้ได้เสียงดังไว้ก่อน หรือบางคนจะมีลักษณะที่ว่าตีตนไปก่อนไข้ แต่จริงๆเป็นคนเสียงดังไปอย่างนั้นแหละ พูดง่ายๆว่าเสียงดังข่มขวัญศัตรู แต่ในใจลึกๆไม่มีอะไรเลย คนราศีเมษแต่เป็นคนอ่อนแอ จิตใจค่อนข้างอ่อนแอ แล้วก็เป็นคนขี้สงสาร แล้วอีกประการหนึ่งขี้งอน ขี้งอน ขี้น้อยใจเป็นที่สุด นิสัยของคนราศีเมษ ชอบเรียกร้องความสนใจ อยากให้คนมาสนใจเราเลยต้องมีการเรียกร้องความสนใจด้วยวิธีต่างๆ ไม้มงคลสำหรับชาวราศีเมษที่จะเสริมดวงเสริมราศีสำหรับคนราศีเมษนั่นก็คือต้นมะยม การปลูกต้นมะยมชื่อก็บอกว่า มะยม มะยมเพื่อทำให้เกิดความนิยมชมชอบในตัวคุณ ในเมื่อคุณอยากเป็นที่สนใจ ปลูกต้นมะยมไว้หน้าบ้าน คนจะนิยมชมชอบแล้วเสริมเสน่ห์ให้กับคนราศีเมษด้วยเช่นกัน กับอีกประการหนึ่งคือต้นมะขาม ชื่อก็บอกว่ามะขาม ปลูกไว้เสริมบารมี ให้ผู้คนนั้นเกรงขาม เกรงในอำนาจ เกรงในบารมีของคนราศีเมษนั่นเอง อีกประการหนึ่งคนราศีเมษเป็นคนทำงานหนัก เป็นคนหักโหม เป็นคนทุ่มเท คนบางคนเนี่ย เป็นคนที่บึงพึ่งพา มันไม่ใช่คนบางคนหรอก คนราศีเมษส่วนใหญ่เป็นคนที่ต้องทำงานหนัก แล้วทำอะไรด้วยลำแข้งของตัวเอง พึ่งพาคนอื่นไม่ได้ แล้วไม่พอเนื้อก็ไม่ได้กิน หนังก็ไม่ได้ลองนั่ง แถมยังเอากระดูกมาแขวนคออีก มักจะเดือดร้อนเพราะช่วยเหลือคนอื่น ดังนั้นต้องเสริมดวงด้วยการปลูกต้นวาสนา ปลูกต้นเฟื่องฟ้า แล้วดวงจะร่ำรวยมั่งคั่งและมั่นคง แล้วที่สำคัญย้ำอีกครั้งต้นมะขาม ให้คนเกรงอกเกรงใจ เกรงบารมีของเรา และอย่าลืมด้วยต้นมะยมให้คนนิยมชมชอบนะจ๊ะ มะยม มะขามนะคะ เฟื่องฟ้าและวาสนา ลองหามาปลูกกันดูนะจ๊ะ ขอข้างบ้านก็ได้ หรือไปหาตลาดใกล้บ้านมาปลูก มีไว้ติดบ้านเพื่อความสบายใจ ฝากกดแชร์ ฝากกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วย ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ